สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข่งล้าสาวลาวเนาะ สาวเข่งก็บ่ได้ลงคลิปสามมื้อแล้วเนาะพี่น้องก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อตอนนี้สาวเข่งก็อยู่ที่โรงหมอเนาะ โรงหมออยู่เซโนเนาะพี่น้อง สาวเข่งก็หากันนอนเมื่อคืนนี่แหละพี่น้องมื้อก่อนกับเขาบ่าวเสียงนอนเนาะมื้อนี้ก็เลยมานอนนำเพิ่นพี่น้อง มาแต่วานพู้นแหละเนาะ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าๆเนาะสาวเข่งก็ออกมาหาซื้ออยู่ซื้อกินเนาะพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเด้อตอนนี้เนาะพี่น้องสาวเข่งก็ออกมากับพี่นางเนาะเมียเบาเสียงนั่นแหละเนาะออกมาซื้อข้าวต้มมื้อให้ป้าเนาะแล้วก็ซื้อของอยู่ของกินเฮาเข้าไปกินนั่นแหละพี่น้อง ตอนเพิ่นก็กำลังสิต้มข้าวต้มเนาะเพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้ต้มไว้พี่น้องเฮามาสั่งเอาเนาะแบบว่า บ่ใส่อิหยังแหละพี่น้องใส่แต่น้ำปลาเนาะผักหอมอิหยังก็เพิ่นกินบ่ได้เนาะ อันนี้ก็เป็นของกินอยู่ร้านเพิ่นเป็นร้านเฟอเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นของกิน ของกินที่เพิ่นปิ้งเนาะพี่น้องปิ้งไก่ปิ้งหมู ปิ้งตับเนาะ ซี้นแห้ง แล้วก็ เป็นพวกแจ่วเนาะ ร้านเพิ่นก็ประมาณนี้เนาะพี่น้อง อันนั้นก็เป็นโรงหมอเนาะ ขึ้นมานี่ก็มีน้ำ เพิ่นก็ขายน้ำคือกันเนาะ ประเภทน้ำก็ได้เนาะพี่น้อง ตอนนี้เราก็ท่าเอาข้าวเนาะ นั่งรอพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าๆแดดกำลังออกเนาะ จักสิได้หยังมากินเด้อพี่น้อง ออกมาเนาะ ตอนนี้เนาะพี่น้องเราก็นั่งท่าคือเก่าเนาะเพิ่นยังบ่ทันแล้วพี่น้องเดี๋ยวสาวเข่งก็ สิไปอัปเดตอาการของป้าเลยเนาะมื้อนี้พี่น้อง สาวเข่งมาได้ สามมื้อนี้แหละเนาะแม่นติเป็นสี่มื้อนี้บ่ สามมื้อนี้เนาะ มาโรงหมอแต่ก็บ่ได้ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะว่าอาการป้าสาวเข่งเป็นจั่งใดเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ไปเบิ่งไปชมนำกันในคลิปนี้แหละเนาะ เดี๋ยวสาวเข่งซื้อของกินแล้วพู้นแหละจั่งสิเข้าไป พาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปเบิ่งป้าเนาะอาการเพิ่นเป็นจั่งใดพี่น้อง นี่ก็เป็นของกินที่เราซื้อเนาะพี่น้องซี้นแห้งแล้วก็อันนี้ข้าวต้มป้าเนาะแล้วก็ข้าวเหนียวพี่น้อง ตอนนี้ก็สั่งตำมักแตงเพิ่มเนาะเดี๋ยวเราก็ไปพบพ้อกันอยู่บ่อน เรากินข้าวพู้นเด้อพี่น้องบ่อนที่ ป้าเพิ่นนอนพู้นแหละเนาะ ตอนนี้เราก็มาฮอดห้องแล้วเนาะพี่น้องป้าเพิ่นก็กินข้าวจี่เนาะ อันนี้ เขาผ่าตัดออกเนาะพี่น้องผ่า ผ่าเอาหนองออกหั้นเนาะ อาการเพิ่นก็ดีขึ้นอยู่เนาะ ก็บ่ได้เจ็บเนาะพี่น้อง หรือว่าหมอซักยามึนให้ก็แม่นแล้วว่าเนาะ อันนี้เป็นห้องห้องรวมเนาะพี่น้องบ่ได้เช่าห้องพิเศษอยู่เนาะ ก็สิประมาณนี้แหละ เมื่อคืนสาวเข่งก็นอน
ก็
อยู่ในเตียง
เรื่องงานงานคือจะกิน
หึเฮ็ดหยัง
แรง
ก่อนเท่าใดหาข้าวจี่
ก็หาพัน
เออ <laughs> เป็นจั่งใด
สองก้อน
<laughs> ดีแล้วบ่ดีขึ้นแล้วบ่
ไอ้แน่ พอหาใจได้
<laughs> อยู่เรือนน่ะเจ็บจนสักเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็กำลังสิกินข้าว
เราบ้านนอน
อืมยังเจ็บบาดหั้นแหละพี่น้อง หมอเพิ่นว่าให้อยู่อาทิตย์หนึ่งพู้นติป้า อาทิตย์หนึ่งป๊าดพี่น้องค่าใช้จ่าย แต่ว่าค่าห้องห้องพักนี่เราบ่ได้เสียเนาะ เสียแต่ค่ายาค่าค่ากินหลักๆก็ได้ กินคาบหนึ่งเทื่อละหกเจ็ดสิบเนาะ เป็นข้าวต้มเพิ่น
อีตายบ่เนี่ย
ใส่แต่น้ำปลา
ก็กินแฮง
หึ จ้า กินข้าวแล้วเด้อพี่น้อง ตอนอยู่เรือนบ่ได้กินข้าวจักดีเลย ยังร้อนบ่
น้ำมัดว่า อืมนอนแล้วอยากจะบอก
กินข้าวหลายๆสิได้มีแรง ตอนนั้นก็ไปปัวหมอลาวเนาะพี่น้องจนสี่ห้าหมอแล้วก็บ่ดีขึ้นเนาะ จั่งได้พามาโรงหมอพี่น้อง เพราะว่าหลายคนเขาเว้าว่า เป็นอันหมากไหม้ตุ่มเดียวเนาะก็ต้องเป่าทาหางไหม้พี่น้องแต่ก็บ่ถูกจักอย่างเนาะ เปลี่ยนหมอหลายหมอก็บ่ถูก เพิ่นกินข้าวอยู่เนาะพี่น้อง อาการก็ดีขึ้นอยู่เนาะ กินนมกินหยังไปซั้นแหละ
กลิ่นอันน้ำต้มอันนี้คือกลิ่นหมูหมู คือกลิ่นงูอ่ะ
จั่งได้ข้าวต้มใหม่ได้
ชิมมันน่ะ
หึ
กลิ่นน้ำต้มงูอ่ะ
บ่แม่นมันกินในถ้วยบ่ ดมเบิ่งดูเสียง คือกลิ่นงัวเราอะ อืมคืออยู่หน่อยหนึ่ง
นัว
คือกลิ่นกลิ่นมันดมบังดูมันกลิ่นน้ำปลาฮะแลต้องใส่น้ำปลา
คือน้ำมันผมจะ
น้ำปลา น้ำปลา
บอกเขาบ่ได้ใส่หยังไง
มันติดน้ำหมอ
ว่าบ่ ป้าซื้อมานานแล้วว่าเราใส่รสดี อันนี้ใส่แต่น้ำปลา
แล้วต้องซื้อมาดู
อืม หวานเนี่ยนะ หรือมันนี่ใส่รสดีแล้วว่าหวานเนี่ย
เอาไปดูที่หน้า ที่หน้าต่าง
อืม ก็โอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวสเก่งก็สิออกไปกินข้าวแล้วเนาะเพิ่นกินข้าวแล้วจักหน่อยก็ ตอนนี้เนาะพี่น้องเรากำลังสิกินข้าวเนาะอันปิ้งซีนแห้งแล้วก็ตำมักแตงเนาะพี่น้อง
ชื่อน้อยใช่หน่อย
<laughs> กินสามคนเนาะมาเด้อมาเด้อกินข้าวพี่น้อง
อิ่มอยู่บ่เนาะ
นั่งกินอยู่แบบนี้เลยเนาะ แดดไหนจักหน่อยเด้อ ตำมักแตงสิบพันปิ้งชิ้นแห้งสิบพัน ข้าวสิบห้าพันพี่น้อง เออ มามาพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้
กินนี่นะ
อ อย่าเห็ดคำใหญ่เด้ออายกล้อง <laughs>
คือว่าอย่างถั่วดินเลย
ตายละ
มองหาเขาจอด
โกยตำมักแตงกันแล้วเนาะ แซ่บเกิน มามาพี่น้อง ไม่ได้ถือขาตั้งมาเนาะ จำกินได้สิแหละ